สวัสดีครับพี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้ สิตามใจ FC นะครับเป็น FC เพิ่นบอกหลายเที่ยแล้วล่ะบอกว่าพี่ Winya ไปอำเภอภูผามาน ให้ผมแน่ ไป ห้วยม่วงว่าซั่นนะ ไปเที่ยวบรรยากาศไปเก็บบรรยากาศอำเภอห้วยม่วงให้ผมเบิ่งแน่เพิ่นว่าเนาะครับ ซื้อ FC เพิ่นก็ บ่เอ่ยชื่อเพิ่นนะครับเพิ่นเป็น FC Winya นี่นะครับเนาะ ก็ จุดประสงค์หลักๆก็คือ อยาก ก็ขอบคุณเพิ่นนะครับขอบคุณ FC นะครับ ที่แนะนำ แหล่งท่องเที่ยว Winya จับไอ้นั่นเข้าไปนะพี่น้อง เขาเอิ้นว่ายังไงดาวเทียมนะครับจับดาวเทียมเข้าไปเนาะ ซุ่มเข้าไป แต่จักสิไปถึงบ่ถึงพี่น้อง เข้าไป เลยอำเภอภูผามานเข้าไปข้างในพูนเกือบอุทยานนะครับเกือบถึงอุทยานภูผามานเลย ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปพูนเลาะน้ำหมู่บ้านเข้าไปเนาะ จับจานเทียมเนี่ยเข้าไปในเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมหมดละครับเนาะ มื้อนี้ Winya ก็เลยสิพา FC เข้าไปเบิ่ง ติดตามไปเบิ่งข้างในว่าสิเป็นจังไดแน่ แล้วก็ บ่ฮู้ว่าเส้นทางสิเข้าไปจังใดนะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว Winya สิเริ่มคลิปจาก ตัว ชุมแพนะครับตัวจังหวัดชุมแพตรงปั๊มปตทนะครับเนาะลงเลยเลย อำเภอชุมแพออกมาจังหน่อยนี่ปั๊มปตทนะครับเนาะ เนี่ยอยู่หน้าเจริญยนต์นี่แหละครับเนาะตรงนี้แหละ นะครับมา ดบกาแฟสักแก้วก่อนนะครับเนาะจังสิเข้าไป ก็เลยสิพา FC ไปเบิ่งถนนเข้าไปนำ สิเข้าไปจังใด FC เพิ่นบ่เคยมาแม่นบ่ อาจสิเข้าบ่ถูก เพื่อว่าห้วยม่วงน่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว Winya ยิงดาวเทียมเข้าไปแล้วเปิดเบิ่งนะครับเปิดเบิ่งอ่ะรู้สึกว่างามไหมครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวงามอยู่ตรงนั้น แต่บ่ฮู้ว่าไปถึง จุดหมายไปจุดที่หมายแล้ว สิเป็นลักษณะแบบใด สิงามจังใดสิสวยงามแบบใดจังใด ไว้ที่ตามเบิ่งที่แน่ๆเดี๋ยวบอกเส้นทางกันนะครับนะ บอกเส้นทางเข้าไปก่อน15 FC ไปติดตามเส้นทางไปก่อนนะครับนะ ว่าสิเป็นจังใดแน่ ที่เขาจังใด เป็นจังใดนะครับไปเบิ่งกันนะครับเดี๋ยว Winya สิพาไปลุยนะครับนะครับนี่แหละครับเริ่มจากนี่แหละปั๊มปตทเลยชุมแพออกมามุ่งหน้าไปทาง อำเภอภูผาม่านนะครับนะเดี๋ยว Winya สิพาเริ่มคลิปนะไปเบิ่งกันครับผมครับก็ออกจากปั๊มปตทนะครับเนาะ นี่แหละเนี่ยชุมแพอยู่ด้านขวามือพุ่นย่ายบ่นี่ที่ Winya ขี่รถมานี่มาแวะปั๊มน้ำมัน มาดบกาแฟสักแก้วกันนะครับเราจะไปต่อนะครับนะ Winya ก็เลยคิดว่า ถ้า FC ผู้เพิ่นอยากไปภูผาม่านเข้าไปอำเภอภูผาม่านเข้าจังใด หรืออาจสิไปเที่ยวคือ Winya สิไปอยู่ตอนนี้ล่ะสิเข้าแบบใดนะครับนะไป ออกจากปั๊มน้ำมันมากก็เลี้ยวซ้ายนะครับหักซ้ายมุ่งหน้าไปทางอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อภูผาม่านนี่ขึ้นจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ ครับ
ผมจะบังไปอย่าง
ครับเสียงหลานไส้บ่น้ำช็อตๆหลานไส้มานำครับ เพราะว่าบ่มีผู้เบิ่งให้เนาะก็ต้องเอามานำครับเพิ่นติดตามพาไปเที่ยวแน่เพิ่นอยากเที่ยวอยากเที่ยวมาแล้วก็
ยังไม่
กลับบ้านกลับบ้านคือเก่านะครับเนาะ ครับก็คือ Winya เริ่มคลิปจากตัวอำเภอชุมแพออกมานี่จากปั๊มปตท.ออกมา วัตถุประสงค์ก็คืออยากให้ FC ฮู้จักเนาะครับเส้นทางไปจังไหนนะครับเนาะ คือสิแล่นไปจะแบบใดรูปแบบใดแน่นะครับเนาะแล้วถนนเขาเจ้า สภาพถนนเขาเจ้าดีบ่แม่นบ่ครับสวยงามบ่หรือมีชำรุดมีการก่อสร้างหยังบ่เนาะครับเนาะ ก็ออกมาบ่ทันมีครับบ่ทันมีการก่อสร้าง ภาพสีมืดๆจังไงเด้อครับมื้อนี้ Winya มาถ่ายคลิปวันที่17นะครับมื้อนี้17นะครับ17กุมภาพันธ์นี่นะครับเนาะ โอ้มาบัดนี้เบิ่งดูเขาเจ้าถมที่ ไว้เติดเลยสิเฮ็ดหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับถนนเขาเจ้าเลี่ยมดีๆนะครับเลี่ยมปิ๊บเลย นะครับเนาะ รถขั้วใส่ความเร็วแบบ เต็มที่เลยนะครับนะ ครับเห็นว่าถนนเขาเจ้าสวยงามฟิบเลยพี่น้อง สวยงามมาลามชามเลยแหละพี่น้องเอ้ยเห็นปะ ครับออกจากชุมแพออกมาเด้อครับเด้อนี่นะครับเนาะ มุ่งหน้าไปทางอำเภอภูผาม่านนี่แหละคือถนนเส้นนี้ไป เพชรบูรณ์ได้นะครับเนาะออกไปพุ่นละข้ามเพชรบูรณ์ไปน้ำหนาวไป เพชรบูรณ์ไปพิษณุโลกนะครับคือถนนเส้นนี้คือหมายเลข12นะครับ พี่น้องว่าง่ายก็คือหมายเลข12เนาะหมายเลข12อ่ะแหละนะครับ หมายเลข12ผู้ใดทะลุไปฮอด ประเทศเพื่อนบ้านเฮาทั้งเมียนมาพุ่นนะครับได้เลยถนนเส้นนี้นะครับเนาะ แล่นไปพิษณุโลกออกจังหวัดตากออกไปพุ่นได้เลยนะครับเส้นนี้นะครับเนาะ ครับ ถนนสายหลักพาไปเลย ตอนนี้ก็คือคำแม่นข้างหลังเขาก็แล่นออกจาก พาไปของเมืองขอนแก่นพาออกไปกาฬสินธุ์พาอาลาดอาลาด พูดละมุกดาหารไปเลยครับข้ามประเทศสปป.ลาวไปเลยถนนเส้นนี้นะครับเนาะ คือพา ว่าง่ายๆก็คือถนนเส้นนี้มาจาก ประเทศเมียนมานะครับประเทศเพื่อนบ้านเฮาพุ่นน่ะผ่านตัวเมืองไทยเฮานี่ผ่านออกมาเลยพาทะลุออกมาเลยนะครับ ออกไปถึงประเทศสปป.ลาวทั้งพุ่นได้เลยนะครับ เริ่มจากทั้งจังหวัดตากออกมานะครับเส้นนี้เนาะ ออกจังหวัดตากมาเรื่อยๆ เลยนะครับเนาะ ไปเบิ่งครับ พี่น้องก็ขี่ออกมาประมาณสัก20โลได้บ่ครับสิบ่ฮอดนะครับ10กว่าโลนี่ล่ะ นะครับ สังเกตเบิ่งแล้วนะครับประมาณโดยประมาณนะครับ ก็สิถึงทางเลี้ยว ต่างไปอำเภอผามานนะครับเนาะ ในลักษณะแบบนี้เลย โอ้ถนนเขาเจ้าสุดยอดดีๆครับเห็นบ่ ดีทั้งไปทั้งกลับเลย เลนมากอ่ะ กว้างขวางเลนไปกับกว้างขวางเนาะเลน2เลนเลนจอดเลนหนึ่งเป็น3เลน แต่ว่าหันขาเข้าทางขอนแก่นเฮาเนาะเอ้ยหันขาเข้าทางชุมแพเนาะอันมาจากทาง เพชรบูรณ์ทางพุ่นเนาะก็จะมีกล้องนะครับเนาะกล้องจับความเร็วนะครับเนาะ กับพี่น้องก่อนสิเข้าตัวชุมแพนี่ก็ ใส่ความเร็วด้วยความระมัดระวังจังหน่อยนะครับเนาะ ครับ นี่แหละข้างหน้านี่นะครับพี่น้อง ทางสีเลี้ยวไป เอิ้นหยังอ่ะ ไปทางภูผามานนะครับเนาะทางภูผามาน นี่แหละครับใกล้ๆสิฮอดแล้วล่ะ บ่ไกลนะครับเนาะ ออกจาก ชุมแพมาหน่อยเดียวนะครับเนาะ โอ้ Winya บ่ได้ถ่ายไอ้ให้ FC เบิ่ง ตัวอำเภอชุมแพนะครับเดี๋ยวเขาจะขยายถนนอย่าง กว้างขวางเลยกำลัง ทำงานนะครับเครื่องจักรกลกำลังเริ่มวางทมวางทอระบายน้ำอย่างงามเลยนะ ครับโดนๆมาทีนึงนะครับเนาะเนี่ยพี่น้อง ครับ โดนๆมาทีนึง เห็นว่าสะพานลอยด้วยครับเด้อเห็นสะพานลอยข้างหน้าบ่นอ สะพานลอยข้างหน้าเฮาเนี่ยเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ มีป้ายบอกเห็นบ่เลยเฮามุ่งหน้าไปทางเลยนะครับเนาะเนี่ยตรงสะพานลอยตรงนี้เห็นบ่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นป้าย เขียวๆอยู่ข้างหน้าแลๆข้างหน้าน่ะ ให้ตีไฟขวาไว้นะครับเด้อตีขวาไว้ เฮา เบิ่ง ลูกศรบอกว่าไปเมืองเลยเนี่ยนะครับเด้อ นะครับ ไปเมืองเลยนะครับเด้อให้ตีเลนขวาเข้าเมืองเลยนะครับเด้อ ถ้าเพชรบูรณ์ตรงไปเนาะครับเนาะเฮาต้องเข้าเมืองเลยนะครับเด้อนี่ ตีไฟเข้าทาง ลูกศรหมายเลขถนน201นะครับเนาะพี่น้อง นั่นแหละตรงนั้นเลยนะครับเนาะ นี่แหละออกมาจากชุมแพน้อยนึงนะครับเนาะพี่น้อง หน่อยเดียวหน่อยเดียวนี่เห็นปะมีไฟแดงคันตรงไปพุ่นกับไปพุ่นละไปเพชรบูรณ์ ไปพิษณุโลกไปพุ่นได้เลยนะครับเนาะ เนี่ยเฮาสิเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ ครับก็ไฟเขียวนะครับรอติดไฟแดงเขาก็รอจักหน่อยนะ พอไฟเขียวแล้วเขาจัง อาลาดโลดนะครับเนาะนี่เลยครับเลี้ยวขวาเข้ามา นะครับ นี่แหละเส้นนี้ก็ไปภูผามานนะครับ ก็ไปได้นะครับพูดถึงถ้าพี่น้องสิไป ไปค้อนสารก็ได้ครับไปตรงอำเภอค้อนสารนั่นก็ได้คือกันครับได้คือกัน นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกสิเข้าไปนะครับ อันนี้ Winya จุดประสงค์ก็คือสิไป ห้วยม่วงเนาะครับไปพา FC ไปเบิ่งห้วยม่วง เพราะช่วงนั้น FC เพิ่นอยากเบิ่งห้วยม่วงนำเนาะก็เลยแนะนำเป็นทางเข้าไปนะครับเนาะ สิแนะนำทางเข้าไปเห็นบ่ทางเส้นนั้นตอนนั้นถ้า FC ที่ติดตามคลิป Winya เนาะ เส้นทางช่วงเนี้ยเข้ามานี่บ่ทันแล้วเด้ครับยังก่อสร้างอยู่ ตอนเนี้ยณวันนี้วันที่17กุมภาพันธ์65ด้วยครับแล้วเรียบร้อยเลยนี่ครับเนาะณตอนนี้วันนี้นะครับเนาะ ถนนนั้นสวยงามเรียบร้อย เลี่ยมปิ๊บนะครับเนาะเบาซื่อๆนะครับมองนุ่นหันนี้ให้ได้บุ เนี่ยเห็นปะมีคู่ขนาน นะครับถนนคู่ขนานคู่ขนานสำหรับพี่น้องประชาชนที่ไปจับจ่ายใช้สอยในตลาดเนาะเห็นปะ เล่นหลักสิก็คือเล่นหลักเล่นแลนนะครับเนาะแต่ก็จะมีตลาดนัดตลาดหนังเสียนะครับเนาะ โอ้ดีนะครับ มี FC นะครับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาที่ตามคลิป Winya ที่ว่า ถนนมาจาก ภูกระดึง ออกมานี่แหละออกมาภูผามานออกมานี่นะ เพิ่นเป็น FC Winya เพิ่นบอกว่า จะขยายถนนแล้วนะครับจากภูกระดึง มาผานกเขามาออกมาภูผามานนี่ ภูผามานนี่สิขยายถนนเพิ่นว่าเนาะ กำลังวัดกำลังนับต้นไม้จะยังอยู่คาจาวานะครับเนาะครับก็ขอขอบคุณ FC หลายๆเนาะ สิ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับเนาะสิแจ้งข่าวให้ทราบนำก็สิเดี๋ยวบอก FC นำนะครับเนาะ ครับ ครับ ก็ดีนะครับ Winya เฮ็ดคลิปออกไปก็มี FC ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับเนาะ ก็ดีนะครับได้ฮู้เรื่องราวต่างๆ Winya เป็นสื่อกลางให้สำหรับ FC ผู้เบิ่นบ่ได้เดินทางมานะครับบ่ได้เดินทางมาก็สิบ่ฮู้นะครับเนาะ ถ้า ด้านนั้นก็สิได้ เสียงหลานคุยอ้อแอนะครับเนาะภาษาเด็กน้อยนะครับก็บ่ว่ากันภาพบ่สิบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เป็นฟ้าๆมัวๆจังใดบ่มืดมัวๆจังใดบ่ครับเนาะ ครับ ครับโอ้เห็นบ่ครับแล้วเบิดแล้วถนนออกมานี่ช่วงนี้สุดยอดเลยครับ Winya เห็นแล้วว่าสุดยอดถนนดีมากๆเลยนะ เนี่ยเปียบเลยครับพี่น้องมาตอนนั้นบ่ทันแล้วเด้อนี่ตรงนี้นะครับ อำเภอห้วยม่วงนั่น อยู่อำเภอภูผาม่านนะครับห้วยม่วงนี่ อยู่ อำเภอภูผาม่านนะครับแต่ว่าอยู่ข้างในเข้าไปอีก เกือบถึงอุทยานนะครับเกือบถึงอุทยานภูผาม่านเลยนะครับมาตรงนั้นเลย นะพี่น้อง กับ Winya ก็เลย ได้โอกาสก็เลย มาแนะนำเส้นทางพร้อมนะครับเส้นทางที่เขามา เป็นจังใดแน่นี่ สวยงามเปรียบเลยแบบนี้เลยนะครับเนาะ ถนนเสน่ห์ Winya มุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองเลยเด้อจังหวัดเมืองเลยนะครับเด้อนี่ สิ ไปทาง ผานกเข้าผาภูกระดึงภูกระดึงไปพังสะพุงสร้างพุ่งเขาจังหวัดเลยได้เลยนะครับถนนเส้นนี้นะครับเนาะ เนี่ย แต่ถนนมาเที่ยวนี่งามไปเลยครับดีเลยเปรียบเลยสวยงามมาก โอ้สวยงามอร่ามฉ่ำนะครับแลนสบายสบายเลย พี่น้องแต่ใส่ความเร็วก็ได้สบายบื้อนะ แต่เฮาก็ไอ้พอประมาณนะครับเนาะตาม กฎระเบียบ จราจรนะครับ กรมทางหลวงเพิ่นเนาะเพิ่นให้เขาใส่ความเร็วเท่าไหร่เฮาก็อยู่ประมาณนั้นอย่าให้เร็วเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วงนี้ฝนก็สิช่วงดีๆแม่นพี่น้อง เบิ่งแล้วฝนอึมครึมหมดมื้อเลยมื้อนี้ นะครับเนาะ ปืดๆเลยเห็นบ่ ก็แปลกดีครับช่วงหน้าแล้งมีฝนไหมครับเนาะ ฝนตกลิ้นแซงแซแซงแซเลยตอนนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับ ก็สิจักหน่อยก็ถึงแยกเขาภูผาม่านแต่ว่าย่าเวยาสิเลยไปจักหน่อย พอจับ GPS เบิ่งแล้ว สิเลยตรงแยกอำเภอภูผาม่านไปจักหน่อยนะครับ ว่า มันสิมีป้ายคำว่าห้วยม่วงอ่ะจังเลี้ยวเข้าไปนะครับเนาะ อ่ะติดตามไปเบิ่งสิเป็นจังไดแน่นะครับ เนี่ยไฟเขียวอยู่ข้างหน้านี่ครับ เฮาใส่หมายเลข201นะครับเนาะหมายเลขถนน เนี่ยไฟเขียวไฟแดงอยู่ข้างหน้านี่ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปในตัวอำเภอภูผาม่านนะครับนี่เห็นปะ แต่ Winya สิเลยไปอีกนะครับเลยไปอีกนะครับเนาะทางเขาเนาะ นี่เห็นปะภูผาม่านเห็นปะเนี่ย นะครับ แต่ Winya สิบ่ได้เข้าไปนะครับเนาะ เนี่ยเป็นไฟแดงนี่ครับตรงไฟแดงตรงนี้เห็นปะ เนี่ยหันเลี้ยวซ้ายนี่เข้าไปอำเภอภูผาม่านเลยครับเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับนี่เข้าไปอำเภอภูผาม่านไปนี่นะครับเนาะ เข้าไปนี่เลยพี่น้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยเนาะอำเภอตัวอำเภอเพิ่นเด้ แล้วก็ ครับก็หลุดไฟแดงมานะครับเนาะหลุดไฟแดงมาก็แล่นตรงเลยนะครับเด้อมุ่งหน้าไปทาง ผานกเข้า สังเกตถนนหนทางพี่น้องสังเกตถนนหนทางแล้วเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเลี้ยวตรงไหนนะครับเดี๋ยว Winya สิจับ GPS ให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะ ครับ ครับเป็นจังใดเดี๋ยว Winya จะอ่านหาเบิ่งป้ายกันเนาะห้วยม่วงนะครับเป็นว่าเขียนว่าห้วยม่วงนะครับเนาะ อำเภอกุมยังไงภูกระดึง35กิโลเลย109กิโลนะครับเนาะเพิ่นว่าให้ขับมาหน่อยนึง เลยไฟแดงภูผามานออกมาจะน้อยนึงครับก่อนที่ถึงอุทยานซะนะให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปข้างในนะครับเนาะ เดี๋ยวแต่ Winya บ่ฮู้ก็สิถามเจ้าคือเก่าแล้วนะครับเนาะ <laughs> นะครับโอ้ยแต่ถนนเขาเจ้าดีแล้วพี่น้องเอ้ย เหลี่ยมเลยครับพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยถ้าพี่น้องเดินทาง สิมุ่งหน้าไปทั้ง ผานกเขา ไปภูกระดึงไปเมืองเลยนี่สบายเลยครับถนนเส้นนี้ช่วงนี้เด้อ ช่วงที่เลี้ยวเขามาทาง ไปทางภูกระดึงนี่แหละครับเนาะเขาเจ้าเฮ็ดถนนแล้วโอ้สวยงามมากๆสวยงามซะโดดเด่น เป็นโอ้ยปลาบักพร้าวเขาเจ้าขายคางพี่น้องเอ้ย พูดนะคือปลาหยังพี่น้องปาล์มต้นปาล์มหมอปาดเป็นลอยๆไร่พี่น้องเอ้ย เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ละพื้นที่ โอ้ยภาพสิบ่งามเด้อพี่น้องเอ้ยจะว่ากันเด้อมื้อนี้ ฝนสิตกอึมครึมมืดอึมครึมจังใดน้อนี่เนาะ พูนน่ะมืดตึมกึมมืดตึมตึมมืดตึมตึม ฮอดมองเลี้ยวไปเนาะพี่น้องเอ้ยเด้อเด้อให้ว่า Winya เขาบ่ถือมองขออภัย Winya บ่เคยมา จับ GPS มาได้เด้อครับเด้อนี่ บ้านหยังน้อโนนทองหลาง2กิโล ก็สิทางเลี้ยวเข้าแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้ถนนก็เจ้าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเลยครับดีมากๆเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามแท้ๆสวยงามอร่ามชามเลยเพียง สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้ Winya จะมีโอกาสบ่แน่เด้ครับอาจสิ ออกไปทาง ผ่านภูกระดึง ไปเก็บบรรยากาศไปเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะเอ้าแล้วแต่โอกาสนะครับมื้อนี้เนาะ แล้วแต่เวลานะครับนะ ไปเบิ่งกัน เฮ้ยถนนเส้นนี้งามแท้ ตอนนั้นถ้า Winya ถ้า FC ได้ติดตามคลิป Winya นะครับเนาะ สิฮู้ว่าถนนเส้นนี้ตอนนั้นกำลังก่อสร้าง อย่างแบบขมักเขม้นรถใหญ่กำลังลุยเลยนะครับนะ มาเที่ยวนี้สุดยอดนะครับเนาะ สุดยอดสุดยอดนะครับ อันนี้อยู่เขตอำเภอชุมแพอยู่นะครับเด้อเขตอำเภอชุมแพอยู่นะครับเนาะ ห้วยโจดเพิ่นว่าเนาะเนี่ยถนนสะพานก็เจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่อิหยังป้ายหยังหนาเฮานี่ วิทยาคม ครับก็สิมี ป้ายบอกอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า จับ GPS มาเนาะเข้าก่อนจะถึงอุทยานนะครับก่อนจะถึงอุทยานภูผามานอยู่ข้างหน้าเฮาพุ่นเด้ มาเอามีหยังแวบๆเดี๋ยว ไปเบิ่งครับมีป้ายหยังบอก
มาจุ๋ม
บ้านทุ่มห้าถอนะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถนนกว้างขวางมาก สุดยอดมากเพราะว่าแถวนี้เขาหลายนะครับเนาะภูเขาหลาย ก็เลยเกิดอาการเย็นๆจังน้อยเลยครับหนาวจ่อยเข้ามาแล้ว เดี๋ยวนี้อยู่อบต.หนองทุ่มนะครับ โนนชาติแล้วนะครับเนาะตอนนี้ ครับก็สิที่มองเลี้ยวอยู่ดอกพี่น้องนะ Winya ว่าได้นี่ ข้างหน้านี่แม่นหยังพี่น้องพิจารณาเบิ่งจักหน่อยกันนะ ครับเนาะ เนี่ยเบิ่งข้างหน้าดู เลี้ยวว่าจังใดเดี๋ยว ตรงนี้บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อบ่แน่เนาะอาจสิเลี้ยวมุมนี้ก็ได้เนาะ เพิ่นว่าจังใดแน่ ว่าจังใดแน่นี่ โรงเรียน วังยาวใหญ่เพิ่นว่าเอ้า <laughs> วังยาวใหญ่มันคือโพดพวก แม่นบ่น้อพี่น้องบ่แน่ใจเด้อครับ เดี๋ยว Winya จับ GPS เบิ่งนะครับเนาะ
ได้
ครับพี่น้องกะเลี้ยวตรงนี้แหละครับวังยาวนี่แหละวังยาวใหญ่นี่แหละ6 กิโลนี่แหละครับพี่น้องเอาวังยาวนี่แหละครับแล้วเข้าไปนี่เลยครับเด้อ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเด้อเลี้ยวซ้ายเข้าไปเด้อครับเด้อ เป็นจังไดแน่หนทางของเจ้านี่เป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> ครับนะ เป็นจังซี่เป็นจังซี่วันนี้วันที่17 18 19โอเค ครับนี่นะครับเนาะ เบิ่มเบิ่มเบิ่ม ทางเขาเจ้าสิเป็นสวนเลนนะครับเด้อเข้ามานี่เนาะ ทางก็มีชำรุดจักหน่อย คือเป็น ลักษณะแบบไปน้ำหมู่บ้านนะครับไปน้ำหมู่บ้านไปเลาะน้ำตำบลไปนะครับเนาะ ครับสิออกเขตนอกเขตมาแล้วเนี่ยว่าทางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะพี่น้อง ก็คือ เลยแยกไฟแดงภูผามานเนาะเลยแยกไฟแดงภูผามานเข้ามานะครับเนาะ ประมาณจักหน่อยนึงก็มีป้ายเขียนบอกบ้านวังยาวน่ะ บ้านวังยาวใหญ่นั่นแหละเข้ามาแต่นั้นนะครับเนาะ นี่จับ GPS มานะครับนะ Winya จับ GPS มาเนาะจับไปนั่นมานะครับ ลักษณะแบบนั้น สิถึงก็บ่ถึงจะคอยติดตามเมืองนะครับเนาะ ทางเป็นแบบนี้นะครับเนาะ เป็นจังซี่ล่ะครับทางเป็นแบบนี้โอ้กะกว้างอยู่ได้ล่ะ กว้างอยู่ได้ล่ะ โอ้ ครับก็เข้ามาเรื่อยๆเห็นบ่ถึงว่าถนนสวนเลนก็กว้างใหญ่อยู่เลยนะครับก็มีชำรุดบ้างเนาะรถใหญ่อาจสิแล่นนะครับเนาะ ครับ ก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ก็บ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกนะครับเดี๋ยวขาดเพิ่นขาดโยนน้ำก็ขอบคุณหลายๆที่แนะนำนะครับเนาะ นี่แหละครับเฮ็ด YouTube ก็ดีจังซี่ตรงที่ว่า ได้รู้นะครับก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามเฮานี่ก็ เพิ่นก็ ผู้เพิ่นเคยไปสิเพิ่นก็อยากให้เฮาไปเที่ยวไปเก็บภาพให้เฮาเบิ่งนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ Winya ก็บ่เคยมาจักเที่ยได้ในชีวิตนี่ก็ได้ <laughs> ครับผมเอ้าไปเบิ่งพี่น้องในหนทางเป็นลักษณะจังซี่เด้อครับเด้อเข้ามาสวนทาง กะ มืดจักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้มืดอึมครึมจักหน่อยเด้อ ฝนก็สิตกนะครับ ทางสิมีคดๆเคี้ยวๆนะครับคดๆเคี้ยวๆนำที่นำทางก็จะไปนะครับเนาะเห็นบ่เนี่ย คดๆเคี้ยวๆนำถนนหนทางไปนะครับเนาะ ครับเนี่ยจังซี่เลยนะครับเนาะ
จะบ้าน
ครับก็เป็นป่าอ้อยป่ามันนะครับเนาะเนี่ยโอ้ยป่าอ้อยป่ามันก็จะมาโพดโพดแต่พี่น้อง เบิ่งดูภูเขาจึงเพิ่งอยู่พุ่นน่ะ สุดยอดเลยนะครับทางเนาะมื้อนี้แดด บ่แจ่มนะครับ
ใจ
ฟ้าบ่เปิดกันเลยบ่เห็นวิวงามๆนะครับเนาะ เอาหลักๆว่าเป็นเส้นทางที่เข้าไปกันแล้วกันนะครับเนาะ เข้าไปห้วยม่วงนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยครับเด้อนะไปเบิ่งเนาะเป็นจังใดแน่พี่น้อง Winya ก็บ่เคยมาจักเที่ย นี่แหละครับผม คอยไปค่อยค่อยไปทางกะเขาบ่เคยทางเขาสิครับเร็วบ่ได้นะพี่น้องเนาะค่อยๆไปแล้วกันเนาะ แล้วก็เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับเนาะ ครับ ก็โอเคลาดยางตลอดต่อก็มีชำรุดนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณ FC หลายๆด้วยครับเด้อที่แนะนำนะครับเนาะ มันจะแม่นบ่เป็นเส้นนี้เพราะเราจับ GPS บอกว่างั้นแหละครับจับดาวเทียมมา ก็มาจังซี่แหละครับเขามาจังซี่แหละนะครับเนาะ ตื้อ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 ก็เป็นหมู่บ้านมานะครับผ่านหมู่บ้านผ่านร้านกาแฟ เพื่อเป็นตรงไฮ่ตรงนามานะครับเนาะ ครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับนี่เบิ่งร้านกาแฟเขาเจ้าประดับประดาต้นไม้แม่นบ่หรือบ้านเขาเจ้าตัวนี้บ่แม่นร้านกาแฟ โอ้เฮ็ดงามอยู่นะบ้านเขาเจ้านะครับเนาะ
น้ำผม
ครับก็เลี้ยวมาจักหน่อยนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายอีกนิดนึงนะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายหน่อยนึงเนาะที่มีป้ายบอกว่าบ้านห้วยยาวบ้านวังยาวเนี่ยนะครับบ้านวังยาวนะครับเข้ามาตรงนั้นเลยนะครับเนาะ ครับก็เลี้ยวเข้ามานะครับ ถ้าผู้มี GPS ก็ตั้งมาเลยก็ได้นะครับเนาะ Winya ยิงดาวเทียมอย่างเดียวนะครับ ก็เลยมา เข้ามาตรง ถ้าแม่นผู้มี GPS ก็ตั้ง GPS มาเลยครับเข้ามาเลยนะครับเนาะ ห้วยม่วง ห้วยม่วงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่นว่าได้ถามสอบถามเบิ่งว่าหันนะครับเนาะ ลาดเลยนะ ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ครับ
นุ่มนั่นนี่
โอ้มันก็สิผ่านหมู่บ้านนะครับเนาะผ่านหมู่บ้านมาจังซี่ล่ะพี่น้องเพราะว่า มันก็สิเป็นอยู่ในเขต ท่องเที่ยวเขาเจ้านะครับเนาะเป็นลักษณะแบบนั้น ก็บ่ไกลกับภูกระดึงนะ Winya จับ GPS เบิ่งนะครับเนาะก็สามารถที่ทะลุไปภูกระดึงได้นะครับเนาะ สิในเขตแบบนั้น นะครับ ข้างหน้าภูเขางามงามพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้ฟ้าบ่เปิดก็เลยบ่เห็นทิวทัศน์งามๆนะครับเนาะครับวิวทิวทัศน์งามๆบ่เห็นนะครับเนาะ ครับก็ขอบคุณ FC นะเพิ่นที่แนะนำมานะครับ Winya กับพยายาม ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านทุกคนเลยเด้อที่กล่าวถึงไม่ดีไม่ที่ถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ ก็ ผู้เพิ่นบอกมาให้ไปหันไปนี่ก็หันมีโอกาสนะครับหรือมีเวลา Winya สิไปนะครับเนาะ จังมื้อนี้ Winya ก็ได้มาตาม FC เพิ่นบอกนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆเผลอถึงแล้วมั้งเนี่ย นี่เห็นบ่บริเวณนะครับ ไม่อย่างนี้บริเวณมีร้านค้าร้านขายแบบนี้สิบ่มันสิฮอดแล้วบ่หรือจังใดพี่น้อง อ่ะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายออกมานะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายออกมา ครับ
ตั้งไว้มันสิเหี่ย
ครับก็มีทงไร่ทงนาโอ้มื้อนี้ถ้ามันฟ้าเปิดได้พี่น้องเด้อ ภูเขาเขาเจ้างามแนมไปจึงพึ่งอยู่ไหมเห็นบ่ พี่น้อง ฟ้าบ่เปิดเนาะอาจสิแนมบ่ชัดเจนนะครับเนาะ แนมบ่เห็นชัดเจนเลย ไปเบิ่งพี่น้อง โน่นแหละภูเขางามๆแนมเห็นจึงพึ่งอยู่เห็นบ่โอ้ย ฟ้าบ่เปิดพี่น้องมื้อนี้ฟ้าบ่ค่อยเปิดปานใดเนาะ ฟ้าเปิดแห่งสิงามคัก พู้นน่ะทางซ้ายทางขวามีเบิดนะครับเนาะ ภูเขาวิวงามๆแหม เห็นบ่พี่น้อง ข้างทางกี่หมอก อึมครึมมื้อนี้มันอึมครึมฝนไหมครับเนาะ ปรากฏว่าอึมครึมฝนหลายเลย ครับ สุดยอดครับพี่น้องชมวิวภูเขาไปนำงามๆเห็นบ่ โอ้สุดยอดสุดยอด เขาพาหมู่บ้านมาเลยนะครับเนาะพาหมู่บ้านมาก็เฮาก็ ค่อยๆขับมานะครับเนาะ โอ้บรรยากาศพี่น้องเห็นบ่ ผู้โจโก้อยู่บรรยากาศทำไหน อาจสิบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อเพีย ข้างขัว Winya ก็มีเบิ่งดูหั่น บรรยากาศขนาดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอีหลีบรรยากาศอีหลี ครับโอ้ทางกัน ครับก็ขี่มาเรื่อยๆนะก็มาเห็นยินดีต้อนรับ บ้านห้วยม่วงนะครับเนาะนี่นะครับนะครับผม อ่ะเข้าไปเบิ่งพี่น้อง ก็สิใกล้ๆนี่ละซะเบิ่งแต่วิวข้างๆงามงามภูเขา โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องสุดยอด เข้ามาในหมู่บ้านเด้อครับ บ้านห้วยม่วงเนาะ แล้วก็มีป้ายน้อยๆ สังเกตนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงภู สังเกตตรงเขางามๆ เขาจึ่งผึ้งอยู่ข้างหน้าไหมครับเนาะ ตรงนั้นเลยนะครับ บรรยากาศ โอ้ สุดยอดพี่น้อง ครับ กะยังติดตามคลิปนะครับ เบิ่งใหม่เลย ฮอดแล้วครับพี่น้องนี่ ฮอดแล้วเนาะ อ่างห้วยม่วงเนาะ เอ้า มันสิยาวคักเลยล่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย อยู่ในอ่างเก็บน้ำเนาะ เดี๋ยว Winya คลิปต่อไป Winya สิพาไปติดตามนะครับ ไปติดตามเบิ่งบรรยากาศในเขตบริเวณอ่างนะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับนะ คลิปหน้าเฮาพาไปเบิ่งบริเวณอ่างนะครับเนาะ สวัสดีครับ